คนมาเบิงบรรยากาศแบบแบบว่าคือคึืนคือคลื่นอ่ะวันนี้แั่นก้าจ้าซื้ออย่างยู่วันนี้คือคนหลายสบายดีทุกคนตอนนี้ปัตตบดินอยู่ที่แคมป์ของนะครหลวงเวียงจั์เนาะตอนนี้เส้นทางเรียไปตามแคมป์ของอยู่ที่นะครหลวงเวียงจัดคนมีการปรักถุงไม้ได้คนมือการปูยางอีกสั้นนึงเนาะทุกคนตัวเก่าก็คือบบได้บบได้เอาออกนะแต่ว่าปูอีกสั้นนึงขึ้นมาแบบ แบบเรียบแบบงามแบบนี้เลยเขาจะผูไปจนฮอดน่าจะจนฮอดพุ่แบบนแหลบอลไฟแดงบัดนาคพุ่นแหลทุกคนแถวนี้เขาจะก็ผูแล้ๆเนาะแต่ว่ายังประทานได้ขีดเส้นจราจรเถอะนะเดี๋ยวบัตดินจะพาทุกคนเบึงบรรยากาศยูทีแคมของเลยนะอยู่จุดนี้ฮานจะเป็นแถวๆโครงการนี่เหรอเรียงจัดนิวเวิร์บแถวๆนี้เนาะอันนี้เป็นท่านอาหารของคนจีนที่บอกอันนี้ยังมีตึกนี้อย่างเขาจะเพื่อเป็นติกให้เซาะ เป็นตึกให้เซาเฮททานอาหารเฮดห้องการเฮดอย่างต่างๆเนาะไปทั้งพุ้นก็จะเป็นแลนดะ์มาร์คน,นั้นก็จะเป็นตึกที่เกิดขึ้นม่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็น mark, แลนด์มาร์คของแ้มแลนด์มาร์คนะเดี๋ยวปาระด,ดินจะพาทุกคนย่างเลาะเบึ่งบรรยากาศอยู่ที่แคมของเนาะตอนนี้ท่านพิ่นมีเทศกาลตลาดนัดแคมของเนาะ ตั้งแต่วันที่17มีนาไปหาวันที่31มีนาปี2014นี้มือนี้ฮันเป็นมือวันศุกร์เดในมือที่รบริหนทีทายวิดีโอเนาะก็ความจริงน่าจะคึกคืนกว่านี้เนาะอยู่ที่แคมป์ของนี่จะว่าเป็นมือวันศุกร์ศุกร์เส,สาร์อาทิตย์น,นะซิเนาะก็จะคึกคืนแต่ว่ามือนี้ฮันฝนตกทุกคนฝนตกฝนตกหาก็่าเซาเห็น,นบ่ลยังเปียกๆปยกอยู่อ่าฝนตกก็เห็ุให้คนอยู่ที่แคมป์ของก็น้อยลงถ้าฝนบน่เซาก็คืออยู่ที่แคมป์ของก็จะบ่มีคนเลยเนาะ ซึ่งแคมป์ของนครหลวงวิงจิตรนี่ถือว่าเป็นจุดสุ่มอันดับตน้ตนๆเลยของนครหลวงวิงจิตรเนาะในการที่คนจะมายางมาเลาะมาลินในช่วงตอนแรงนะถ้าเป็นตอนสวยก็คือมิดเงียบบ่มีอย่างเลยแต่ถ้าเป็นตอนแรงก็คือคนมาจากาทั่วทุกสารทิศเนาะก็มาพรมกันอยู่ทุทีแคมป์ของนีาคนก็จะหลายนาะก็มีตลาดนัดมีอย่างต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนยางเลาะไปเรื่อยๆนะแถวนี้เขาจะก็ปูยาง แล้วแล้วนะบ่เป็นขอบนัเราปูยางแบบนี้นะปูทับอ่าอย่างตัวเกาหันขึ้นมาอย่างสวยงามเลยนะฮันคาแถวนี้ก็มิดเงียบไปหลายพอสมควรเนื่องจากว่าฝนตกมาทุกคนมีผู้สาวมาขายเครื่องนะทุกคนขายมะพร้าวตาแซ่บขนาดเลย วันนี้เขาเจ้าก็มีมาขายเครื่องเลยทุกคนอยู่แคบทางขายอย่างต่างๆนานาเลยเป็นมักไม้เป็นผักเป็นอยา่างเชนนี่จะเป็นผู้ปั้นเจ้าอนุวงศ์สูครับเจ้าอนุวงศ์ปกติเมื่อก่อนท่านก็จะสิปิดเส้นทางเส้นนี้เนาะตั้งแต่หกโมงแรงไปหาหกโมงตอนเช้านะก็คือเส้นนี้ก็คือจะปิดเลยนะตอนแรงคนก็จะลงไปยางอยู่ ทางหลายนะแต่ว่าตอนนี้ฮันเซนทางเส้นนี้บอดได้ปิดแล้วเปิดตลอด24ชั่วโมงแต่ว่าคนก็จะไปย่างอยู่ฟุตบาทแต่ว่ามืนน้เป็นคนบอไลนะที่ได้ว่ามาว่าฝนตกนี่หุบป,ปั้นของจออ้าวโนวงหุบป,ปัน้นซีมือไปหาฟังประเทศไทยนะ ยางสบายเลยทุกคนบ่มีคนเนาะโอ้โหวอนนี้มปวันศุกร์แล้วบ่มีคนแบบนี้ยางสบายเลยเนีย่ข้าเจ้าปูยางเส้นนี้ฮั่นก็ปูตั้งแต่าสามแนี้ป่าประซักทุกคนปูตั้งแต่สามแนี้ยปลาประซักไปจนฮอตไฟแดงวัดนาคุณนะก็คือปูเส้นนี้เงียบแบบนี้เลยแขมแของแต่ว่าบรรยากาศฮั่นดีแห้ง่องจะว่าฝนหากก็ตกลงมาก็เหตุให้แบบบรรยากาศอากาศนี่ สดซึนแหงปีนี้ฮันอยู่ที่นครหลวงเวยงจั์หรือว่าทัวประเทศลาวที่บอกเนาะปีนี้ฮันฝนตกหลายแห้งเนาะคุณตกทุกอาทิตย์เลยก็เห็ดให้ตอนนี้จะเข้าสู่เดือนเมษาแล้วความจริงเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาหรือว่าเดือนสามเป็นต้นไปจนฮอดเดือนห้าหรือว่าเดือนพฤษภาคน่ดทุกคนจะมีหมอกควันจะมีควันมีมล,ลพิษเนาะมีฝุ่น PM 2.5 ลายนะ่ว่าปีนี้ฮั่นเบื้องนครหลวงแห่งเงจนเน่แจ้งสดซ่นแจ่มใสแบบนี้เลยเนื่องจากว่ามีฝนตกทุกอาทิตย์แล้วก็ปีนี้มีพายุฤดูห้อนหลายนะก็พัดถล่มทางหลวงเขาบางไปแล้วอุดมไซไปแล้วแล้วก็เมื่อวานนั้นเห็น่าพัดถล่มทางเมืองอ่าอย่างก็ทางแขวงสวรรค์บบเขตนะ,นะก็มีฝนตกหลายก็เหดให้ต้นไม้ใบหยาก็เขี้ยวงามเลยแล้วก็เหตให้อากาศดีบ่มีฟุน่ PM, นพีเอ็มเนาะ พันก็บคอยมีปีนี้ถือว่าอากาศดีแหงน,น,นี่ก็คือบรรยากาศอยู่แถวนครราชสีตี้เนาะจุดนี้เขาจะเอาขายเนื้อกินไออย่างไป ปกติวันนี้ขเขาจะทิ่เปิดน้ำพุเนาะแต่ว่ามื้อนี้ฮันบ์เปิดอยู่แถวๆจุดนี้ฮัลล์สองข้างทางของถนนเ้นนี้ฮัลจะเต็มไปด้วยรถเนาะทุกคนขเขาจะจอดรถที่สองข้างทางนี้เลยเนื่องจากว่าคนมาเลาะ,ะตลาดนัดแค้มของนกลล์น่ะทุกคนเทศกาลตลาดนัดแค้มของอยู่วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปย่างเลาะนะ วนหลก็จะมีเป็นอาหารนะแต่ท่านี่ปราร์ดินคิดว่าเป็นเทศกาลอาหารลาวเจบเมนแล้วก็อาหารก็มีหลากหลายเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิง่งนี่บรรยากาศเดี๋ยวลองไปเบิ่งกันนะทุกคนเทศกาลตลาดนัดแข้ม์ของเป็นอะไรคีรามุนี่คนน้อยแหงเะมือนนั้นไปดินมายางรอเบิ่ง มือเขาจะเปิดงานมือทำอิตนะคนร้ายหลายๆมืออ่ามือวันที่เสาเจ็ดที่ผ่านมาน่ะเราจริงมือนี้อมือนี้มืออื่นเนาะมือคือสองสามมือนี้ถือว่าเป็นเป็นมือเขาไหนก็เป็นไฮไลท์ของมือสําคัญของงานตลาดนัดแห่งนี้แต่ว่าเสียดายมือนี้ผลมาตกเขตไทยงานก็เงียบเงาไปเลยเนาะทุกคนผลน้อยแหงแต่ว่าก็ยังมีคนมายางอยู่ แต่ก็บ่ได้หลายนะมีห้านอาหารหลายเลยแล้วก็หลายห้างก็บอมาเลยที่ปเปิดไฟนั่นก็คือบอมานะเขาจะมีขายข้นมมีขายอาหารการกินอย่างประมาณนั้นคื นันก็จะซื้ออย่างยู่วันนี้คือคนหลายเพราะเขาเป็นอาหารนะทุกคนเป็นเส้นเฟอร์เป็นอีกอย่างหนะอาหารสุกออบอมแมนเพิ่นบอมมาเพิ่นก็มายอยนะู่เลยทุกคนแต่ไฟดับจุดนี้จุดนี้ไฟดับ ให้คนก็หลยอยู่ได้คนก็หลายอยู่ขาเจ้าก็ได้ขายอยู่อาหารจะก็ได้ขายอยู่อาหาร,ก,ายยาหารก็จะมีแบบคือกับงานทั่ว,วไปนะทุกคนมียำจีนยำจีนนี่ข้าวหนมนี่อย่างนี้นะนะทุกคนก็อาหารแซ่บๆกันทั้งนั้นเลยอาหารลาวอาหารไทยอาหารนานาชาติน่นนะทุกคนมีหมดอยู่นี่นะมาเลาะได้นะทุกคนไปมีไปเนฮอตบังที สามชินเองเท่านัเนาะอันนี้เป็นซูชิ่ได้ยงโกว่าโอ้ทันเลยมาด้อ่ซนนี้ไฟดับนะทุกคนวันนี้อันจะเป็นเวทีไฟดับหมดเลยโซนนี้ไปทางคนจะเป็นตลาดแคมขคองนะทุกคนคนน้อยแหงว่าหลายรอบละปกติคนแน่นเลยแหละ ไฟบุญทาคือเออบุญทรงเฮือทาวัจจันยรงบมบันเนาออกอันนี้น่าจะเป็นเต้นมันล่มบ่ทุกคนเมื่อกี้นี้ฝนบ็ได้ตกซื่อๆเลยมีลมพัดบางแหงนะก่อนที่ปาปด,ดินจะออกจากเพืือนมานะลมพัดบางแหงบนใ้อ่ากจเต้นล่มบ่แล้วก็ไฟก็ดับยจุดนี้พระเจ้าน่าจะกําลังแปลงอยู่นะบรรยากาศในงานหรนือมาเลาะกันได้เด้มาเลาะกันได้ได้ไฟดับซื่อๆเนาะแล้วก็ฝนตกซื่อๆมาอยู่เลยว่างเงียบเงา มืดแล้วเนาะทุกคนมืดแล้วนีคนวน่คือโรงแรมอามาลีนะหลายคนอาจจะหูจักโรงแรมอามาลีอยู่ทีวังเวียงนะอันนี้ก็เป็นโรงแรมของอามาลีเส้นเดียวกันนะทุกคนวันนี้จ้าพะเจเป็นโรงแรมระดับห้าดาวือบอนนะทุกคนกําลังใกล้จะแล้วไดล้เป็นใกล้จะเปิดละโรงแรมอามาลี ฝนตกพายุเข้าออนะทุกคน,นของนะคนลงเอกจันนี้ตอนแรกนี้มาเบิง้งแล้วมีซีบีซีวาขนาดนะดนีอเกย ปีนี้ประดินคิดว่าดอกคูนดอกบานไวไวๆเนาะก็คือแต่ละปีนี่ฮอ,อดปีไม้ลาวแล้วก็หาก็เริ่มบานหรือกำลังบานนะแต่ว่าตอนนี้ก่อนจะฮอดปีไม้ลาวก็ยังอีกตั้งว่าสิบปลายมือเนาทุกคนแต่ว่าดอกคูนนี่ดอกกันร้ายหลายแล้วเลยดอกกันร้ายหลายเแต่แคมคขอนี่ก็มีดอกคูนหลายในเสียงเดือดมันก็คือดอกคูนมาเลยนะสวยงามเลย่าเวลามันดอกนี่โอ้โทั้งต้นมันนี่เต็ม ก็โอเคเนาะทุกคนทำมืนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่แคมป์ของนคอนโดแห่งจันทร์ความจริงปาร์ดินว่าจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแบบแบบว่าคือขึ้นคือขึ้นอ่ะวันนี้คนน่าจะมาหลายแต่สุดท้ายฝนตกเนาะก็เลยว่าได้บรรยากาศแบบนี้แหละทุกคนแต่ว่าคนบ่หลายมันก็เบิ่งก็สบายตาไปอีกแบบนึงเนาะก็ทำมืนี้ก็คือแคมป์ของนครนโดแห่งจันทร์ในมื้อวันศุกร์อ่า มืันนี้เป็นมื้อวันทีอย่างไรเสาเสาเก้าอะเสารเก้าหรือ3สามสิบเนาะของเดือนอมีนาปี2 0 0 4เาสีเด้อทุกคนตอนแรงนะเดี๋ยวไปพบกันวิดีโอต่อไปเด้อจากซองประดินซาลาวีเดี๋ยวนี้ประดินินขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อสบายดี